สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเย็นๆครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ เป็นเย็นของวันอังคารที่ สอง เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในใจผมก็ยังไม่ก้าวผ่านเดือนสิงหาคมครับ คอยจะพูดว่า เดือนสิงหาคมอยู่เรื่อยครับ <laughs> ทั้งๆที่ตอนนี้ เข้าสู่เดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเดือนที่เก้า ของปฏิทินครับ วันนี้ไม่มีแดดครับ ช่วงเย็นๆ ท้องฟ้าก็ ครึ้มๆครับ เมื่อคืน หลังจากที่ผมเข้าบ้านประมาณสามทุ่มครับ สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มครับ ฝนก็ตกลงมาครับ แต่ว่าตกไม่เยอะครับ ตก ไม่ใช่ไม่ใช่ตกปล่อยๆครับ ก็ตก เม็ด ตกปานกลางครับประมาณนี้ครับ <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกครับ ก็คือ จะว่าตกหนักก็ไม่ใช่ครับ ตกปล่อยๆก็ไม่ใช่ครับ ก็เอาเป็นว่าตก ปานกลางครับ ไก่ก็ กระวนกระวายครับ รอเวลาให้ผมมา ปลดปล่อยครับ ก็อย่างที่บอกครับไก่ก็เหมือนเรานั่นแหละครับ พอขังเข้าไว้ในเล้านานๆอยู่แต่ในบ้านครับ ทั้งวันไม่ได้ไปไหน แม้จะมีอาหารมีน้ำ ให้กินแต่ว่า มันก็ไม่ มันก็เซ็งครับ อยู่นานๆก็เบื่อครับ เหมือนเราไปทำงานนั่นครับ เวลาทำงานทำทุกวันทุกวันครับ ในสถานที่เดิมๆ สถานที่เก่าๆ เช้าไปเย็นก็กลับครับ พอถึงเวลาเลิกงานก็ เหมือนกับมีกำลังใจครับ มีกำลังใจที่จะต่อสู้ชีวิตครับ <laughs> หลังจากที่ เบื่อหน่ายจากการทำงานทำการมานานครับ แต่ที่พูดมาก็ไม่เสมอไปครับ บางคนอาจจะสนุกกับการทำงานครับ จนไม่อยากเลิกงาน อยากจะทำทั้งวันทั้งคืน ก็อาจจะมีครับ ก็คือ เป็นงานที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรักนั่นครับ ก็จะมีกำลังใจ มีพละกำลังที่จะทำงานอยู่ได้ตลอด ส่วนใครบางคนที่จำทนต้องทำงานครับ เพื่อหาเงินหาทองมา เลี้ยงชีวิต มาเลี้ยงครอบครัวก็ต้อง นั่นแหละครับ ก็ต้อง ฝืนทำไปครับ จะไม่ทำก็ไม่ได้ครับ เพราะว่า ไม่ทำก็ไม่มีเงินครับ ยุคนี้ก็ต้องทำงาน เงินถึงแม้ว่าจะ บางคนอาจบอกว่าจะไม่สำคัญครับ แต่ว่ามันก็ เป็นส่วนประกอบของชีวิตครับ ที่จะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นในยุคปัจจุบันครับ ก็ต้องมีเงินมา คอย สนับสนุนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต การซื้อหาอาหาร การซื้อเครื่องนุ่งห่ม หรือว่าซื้อที่สำคัญก็คือของฟุ่มเฟือยเกี่ยวกับเรื่องความสะดวกสบาย ความสุขความเพลิดเพลินในชีวิตนั่นแหละครับ คือพอมีชีวิตมาเข้าสู่วัยทำงาน คนที่อยู่ในวัยทำงานก็อยากมีบ้านครับ อยากสร้างครอบครัวก็ต้องหาเงินครับ ซื้อบ้าน พอมีบ้านเสร็จก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ตัวบ้านครับ เป็นโครงแล้วก็เข้าไปนั่งไปนอน ปูเสื่อนอนเหมือนสมัยก่อนครับ ทุกวันนี้พอมีบ้านปุ๊บก็ต้องมี อย่างแรกๆเลยก็คือ โทรทัศน์ครับ พัดลม ตู้เย็น แอร์ครับ ตามมาครับ ใครมีกำลังหน่อยก็ติดแอร์ครับ ใครที่ยังทุนไม่ถึงก็มีพื้นฐานกันครับ ทีวีต้องมีครับ ทีวีเป็นระดับแรกครับ ที่คนคิดถึงครับ แล้วก็พัดลมตู้เย็นครับ ประมาณนี้ครับ เตาแก๊ส <laughs> หม้อหุงข้าวก็ต้องมีครับ ก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นครับ ทุกวันนี้ เพราะเราสร้างขึ้นมาเองไม่ได้ครับ มันก็เลยมีแต่เรื่องจำเป็นที่เราต้องใช้ตังค์ครับเอา น้องมีไม่รู้เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ กระโจนไปซะงั้นครับ อาจจะเบื่อที่ผมพูดครับ มันก็เลยทำให้คนต้องดิ้นรนทำงานครับ บางคนอาจจะทำงานไปด้วย ไปในงาน อาจจะเจองานที่ตัวเองไม่ชอบ แต่ว่ามีโอกาสเข้ามาก็ต้องทำไปก่อนครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้หาเงิน จะไปรอให้ได้ทำงานมีงานที่ตัวเองชื่นชอบ มันก็คง มันก็คงเป็นการยากครับ เพราะว่าในชีวิตจริงเราไม่อาจจะเลือกได้ครับ ทุกวันนี้มีอะไรเข้ามาให้ทำเพื่อหารายได้ก็ต้องทำไปก่อนครับ ชอบหรือไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ค่อยๆขยับขยายครับ บางคนบางคนก็โชคดีครับ มีความรู้มีความสามารถก็อาจจะเลือกเฟ้นค่อยๆขยับขยายหางานที่ตัวเองชอบ จนเจอก็มีครับ ก็จะมีความสุขในการทำงาน แต่บางคนก็โอกาสมีน้อยครับ ไม่มีสิทธิ์เลือกประมาณนี้ครับ ก็ต้องทำไปครับ ทำไปแบบยักแย่ยักยันนั่นแหละครับ ก็คือจะไม่ทำก็ไม่ได้ มันก็ต้องทำเพื่อที่จะเพื่อความอยู่รอดของตัวเองครับ มันก็เลยเหมือนกับเป็นการฝืนทนครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเวลาเลิกงานทำไมผมต้องพูดว่าเหมือนโดนปล่อยจากกรงครับ เพราะว่าคนเราเบื่อหน่าย อุดอู้มาในที่ทำงานทั้งวันครับ พอจะถึงเวลาที่เป็นส่วนตัวมีความสุขเป็นของตัวเองก็คือตอนเวลาหลังเลิกงานนี่แหละครับ พอเลิกงานมาบางคนก็เหมือนผมนี่แหละครับ มีอะไรอยู่ที่บ้านที่ทำให้ตัวเองมีความสุขก็รีบกลับตรงมาบ้านเลยครับ ไม่แวะไหนทั้งนั้นครับ ถ้าไม่จำเป็น ส่วนบางคนมันก็มีก็จะไปในที่ชอบที่ชอบครับ ในในสิ่งที่ตัวเองชอบก็อาจจะไปตามร้านอาหารไปสังสรรค์ไปพบปะเพื่อนฝูง ก็แล้วแต่ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนครับ การใช้ชีวิตคิดไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ชอบอยู่บ้าน ชอบมีชีวิตง่ายๆ สงบๆอยู่บ้าน มีความสุขอยู่กับการทำอะไรอยู่ที่บ้านเหมือนผม กลับมาบ้านได้ทำสวนได้เข้ามา ดูต้นไม้ดูไก่ดูปลาในสวนก็มีความสุขก็จะรีบกลับมาบ้านครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ค่อยทะเลถลายไปไหนไปไหนไกลครับ ส่วนคนที่ มีที่ชอบที่ชอบที่อื่นนอกจากบ้านก็อาจจะ แวะ ทะเลถลายมั่งครับ ก็ ไม่ว่ากันครับ ความสุขของใครของมันครับ ในยุคปัจจุบัน แล้วแต่ใครจะเลือกชีวิตว่าจะดำเนินไปแบบไหนครับ ไม่มีผิดมีถูกครับ อยู่ที่ว่าทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุข ให้ชีวิตเรามีความสมดุลให้พอดีครับ ไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็คนอื่นโดยเฉพาะครอบครัวครับ ถ้าใครมีครอบครัวมีภาระ ก็ต้อง นึกถึงครอบครัวให้เยอะๆครับ วันนี้ไม่มีแดดครับ ผมก็เลยต้อง รีบพาชมบรรยากาศรีบพูดครับ <laughs> กลัวจะมืดก่อนครับ เดี๋ยวแสงไม่มีก็ จะมองไม่เห็นอะไรครับ ดอกไม้ก็กำลังสดใสสดชื่นครับ โดยเฉพาะดอกบานชื่นครับ สมชื่อครับ ดูทีไรก็สดชื่นครับ ดอกเขาบานทนแล้วก็สีสวยครับ น้องเมย์ ไม่ยอมอยู่ในเขตของตัวเองครับ ไปเขี่ย ข้ามไป อีกฟากครับ เป็นที่ของคนอื่นครับ เดี๋ยวเขาจะว่าครับ ไปคุย ต้นมะม่วงเขากระจุยกระจายครับ นี่ครับ เป็นปัญหาของไก่ครับ เวลาเราเลี้ยงแล้ว พอเข้ามาเขี่ย มันก็จะ ทำให้ เพื่อนบ้านเขารำคาญครับ ก็อาจจะให้พรลับหลังครับ ให้พรทั้งไก่ทั้งคน ทั้งคนเลี้ยงนี่นะครับ <laughs> ก็ต้อง พยายามกบให้เหมือนเดิมครับ ให้อยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุดครับ เราเลี้ยงไก่เราก็ต้องรับผิดชอบไก่แล้วครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ น้องเมย์เขาไม่ค่อยอยู่กับพ่อกับแม่ครับ ตอนนี้น่าจะ เริ่มโตครับ เป็นวัยรุ่นก็จะปลีกตัว ออกมาอยู่ต่างหากครับ ไม่ได้อีออกันเหมือน ตอนเด็กๆครับ ตอนนี้ก็มีแต่พ่อโจ้นกับแม่กุมภาครับที่ ไปไหนก็ไปด้วยกันครับ พริกผม ลูกสวยงามมากครับตรงนี้ ไม่รู้เป็นพริกอะไรครับ นี่ครับมีลูกสุกด้วยครับ สีสวยน่ากินครับ คงจะหวานครับ ถ้าเป็นผลไม้อย่างอื่นที่ไม่ใช่พริกครับ <laughs> แต่นี่เป็นพริก ยิ่งสุกยิ่งเผ็ดครับ เป็นธรรมชาติของพริกครับ หน่อไม้ฝรั่งผมก็ไม่ได้มาดูแลเลยครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ ตอนนี้ มีผัก หลายอย่างกินก็ไม่ค่อยได้มาสนใจครับ ผักผมเยอะครับ ก็เลยไม่รู้จะกินอะไรครับ ก็จะ เห่อเป็นช่วงๆเป็นพักๆครับ ผักแต่ละอย่าง พออันไหนขาดก็จะ พอมีอันไหนเติมขึ้นมาก็จะมากินอันนั้นนะครับ ผัก ก้านตรงก็ไม่ค่อยได้เหลียวแลครับตอนนี้ ไปกินผักสลัด ไปกินแตง กินคะน้าอยู่ทางนู้นครับ ซะมากกว่าครับ ส่วนดอกจอก ต้นจอกครับที่เอามา แยกมาจากบ่อปลาตรงนู้นก็ แป๊บเดียวครับแผ่เต็ม เต็มบ่อในรองปูนแล้วครับ ผมว่าจะเอาปลาซิวมาเลี้ยงครับ ก็ยังหาพันธุ์ยังนึกไม่ออกครับว่าจะไปซื้อที่ไหนครับ อยากเลี้ยงหอยนะครับ หอยเชอรี่สีทองในความคิดครับ เลี้ยงปลาซิวแล้วก็ เชอรี่สีทอง ก็กะว่าจะเลี้ยงไว้เป็นอาหารนั่นแหละครับ กะจะเป็น ปรับตัวเข้าสู่โหมดของคนธรรมดาครับ ที่ว่ากินอาหารเหมือนคนปกติครับ กินปลากินหอยประมาณนี้ครับ ง่ายๆก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเลี้ยงไว้เฉยๆครับ อาจจะยังไม่กินครับ รอให้ตัวเองอดอยาก โลกเกิด ยุค วิกฤตครับ วิสัญญีประมาณนี้ครับ <laughs> เกิดการ อดอยากปากแห้งครับ หาอาหารไม่ได้ก็อาจจะมา สร้างแหล่งอาหารเองครับ ภายในสวน จะได้อยู่รอดครับ ส่วนไข่ผำผมก็เลี้ยงรอดนะครับ ก็ รอขยายพันธุ์ ก็ถือได้ว่าเป็นการเรียนรู้ครับ ในการทำสวนของผมในแต่ละวัน ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ เป็นการฝึกตัวเองให้ ให้มีทักษะในการเอาชีวิตรอดครับ นอกจากที่ไปทำงานหาเงิน ในงานประจำปกติครับ เพราะว่า ชีวิตเริ่มเยอะขึ้น การทำงานประจำเขาก็มีระยะเวลาครับ พออายุเราถึง ช่วงหนึ่งเขาก็ต้อง ให้เราออกครับ เพราะว่าคงทำงานให้เขาไม่ไหวครับ สมองร่างกายก็ไม่ได้กระจับกระเฉงว่องไวเหมือน คนหนุ่มๆรุ่นๆครับ ที่เขา เพิ่งจะ มีสติปัญญาที่สดใหม่กว่าเราครับ ความรู้ความสามารถก็จะพัฒนา ล้ำหน้าไปกว่าเราครับ เราก็เป็นคนยุคเก่ายุคโบราณครับ สิ่งไหนที่เขาเราเคยทำ ยุควันนี้ก็อาจจะทำไม่ได้แล้วครับ กับยุคใหม่ๆครับ ก็คือไม่ทันโลกนั่นแหละครับ ก็พยายามแค่ที่จะ ประคับประคองตัวเองให้อยู่ร่วมสมัยกับเขาไปได้แค่นั้นเองครับ แต่พอถึงยุคหนึ่งมันก็ต้อง เลิกลาครับ เพราะว่าสังขารไม่ไหวครับ ก็ต้องยอมรับความจริงครับ มันก็เป็นสัจธรรมของมนุษย์ครับ คือยุคของใครของมันครับ ไก่ก็ เขี่ยตรงนี้แหละครับ สังเกตดู ใบไม้เริ่มจะ เริ่มจะย่อยสลายครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งปุ๋ยครับ ผมไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้นานแล้วครับ ก็ปล่อยทิ้งครับ พอฝนตก บ่อยๆ ไม่ค่อยได้รดน้ำผักก็ไม่ค่อยได้เดินมาครับ ต้นกระบองเพชรผมก็เริ่มจะแตกครับ ผมเอามาปักไว้ตรงนี้ สวยงามครับ ตรงนี้เขากินได้ครับ ถ้าอ่อนๆครับ ดูใน YouTube เขาเอามากินได้ครับ รสจะเปรี้ยวๆ เหมือน มียางครับ เปรี้ยวๆ กินกับ พริกน้ำปลาครับ ผมเคยเอามาลองกินครับ ก็กินได้ครับ แต่ว่าต้องลอกหนังมันออกครับ ลอกเปลือกมันออกครับ จะมีเยื่อขาวๆตรงนี้ครับ ต้องกินที่อ่อนๆครับกำลัง มีเนื้อนุ่มๆครับ แต่ถ้าแก่แบบนี้ก็กินไม่ได้ครับ มันจะเป็นสัง ส่วน มะเดื่อฝรั่งผมก็ ไม่โตไปกว่านี้แล้วครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องมาบำรุงโคนครับ เพื่อให้เขา ต้นใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับ จะได้มีลูกให้กินเยอะๆ ลูกก็ยังมีสองลูกครับ ผมเด็ดทิ้งไปก็ยังไม่โตครับ ยังอยู่แค่นี้ครับ น้องเมย์ก็ถือว่าเป็นแรงงานในสวนผมอีกตัวหนึ่งครับ เอาไว้สำหรับพรวนดิน พรวนดินแล้วก็ คุ้ยเขี่ยกับกองปุ๋ยผมครับ <laughs> เขาก็หากินไปด้วยครับ ผมรู้สึกว่ามีกลิ่นอะไร เหมือนมีซากอะไร น่าจะมีอะไรมา มาเน่าเปื่อยอยู่แถวนี้ครับ ก็ปล่อยน้องเมย์ไว้ในสวนรกๆตรงนี้ก่อนครับ ผมก็จะ เดินขึ้นไปข้างบนครับ ไปดู พ่อโจ้นกับแม่กุมภาครับ แล้วผมก็จะมีภารกิจที่จะต้องทำ วันนี้เมื่อเช้า มาขุดหลุมไว้แล้วครับหนึ่งหลุม นึกว่าพ่อโจ้นนึกว่าพ่อโจ้นกับแม่กุมภา อยู่ตรงนู้นครับ ที่ไหนได้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วครับ <laughs> มาช่วยกันพรวนดินให้ผมครับตรงนี้ครับ ก็ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยว พอใกล้ๆมืดเขาก็คงเดินเข้าเข้าเล้าเองครับเขารู้เวลาครับ เดี๋ยวผมจะเอา ข้าวเปลือกเทไว้เขาก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะได้ไปทำงานตรงนู้นครับ ให้เสร็จครับ อย่างน้อยๆก็ขุดหลุมไปก็ยังดีครับ แม่กุมภากับพ่อโจ้นเดินตาม ผมมาเฉยเลยครับ น้องเมย์ไม่รู้อยู่ไหน ก็ไม่ได้สนใจครับ ปล่อยเขาก็หากินตรงนู้นเลยครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ครับส่วนผม ส่วนงานที่ผมจะมาทำเย็นนี้ก็นี่ครับ ผมซื้อเสาต่อหม้อมา เพื่อที่จะเอามาเป็นฐานให้ วงกบประตูตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะขุดหลุม เหมือนอันนู้นแหละครับ ขุดหลุมยึดเจาะน็อต ตามรูครับ ยึดตรง ฐานข้างล่างนะครับ เพื่อให้เขามั่นคงครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้อง กลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ